สวัสดีครับ ผมเพชรพารวยเนาะครับเนาะ สิมาตามเลขปู่หนองหานเนาะครับเนาะ งวดวันที่ 16 เมษาเนาะครับเนาะ ว่าปู่เกตัวใด เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพชรพารวยนะครับเด้อ มีกำลังใจให้คลิปต่อๆไปเนาะครับเนาะ เดี๋ยวเข้าไปรับไปชมนำกันเนาะครับเนาะ ก่อนนี้เข้าไปรับไปชมมาเบิ่งอันเงินปู่เพิ่นมี ปู่บ่ได้จุดธูปไป เบิ่งลูกแก้วปู่ เดี๋ยวเข้าไปรับไปชมนำกันเนาะครับเนาะ เข้าไปหาปู่นำกัน ท่านผู้ชม ปู่ให้ตัวใด
อ๋อ มันเล่น 93 พุ้นน่ะ เออ มันมาดอก 393 เลขท้ายสามตัวพุ้นน่ะ
โอ้ อัน 393 ครับ
เออ
ปู่ซื้อลอตเตอรี่ดิ ซื้อลอตเตอรี่อัน 93
<laughs> เออ
มันมาออกกันนั่นเด้ ปู่นี่ มันมาออกกันนั่นเด้ เลข มันนั่น มันออกเลขท้ายให้เลขหน้าให้ปู่
ออกเลขท้ายสามตัว
โอ้ มันออกเลขหน้าตัวปู่ เอา เออ ออกเลขท้าย ออกเลขท้ายนี่ดิ ปู่ อัน 393 มันออกเลขท้าย อันนี้เลขหน้านี่ 5 โอ้ 5 755 อันเลขหน้าบัด 755 บัดเลขท้ายบัด 577 เนาะปู่เนาะ เพิ่งได้เลขได้ เลขออกมาหนึ่งไหม เพิ่งได้เลขหน้าไหม
มันเลขตามเบิ่งในเฟซนี่มันนั่น อีหยัง 257 เขานั่น เขาซื้อกันบ่เรื่องถือดังจนบ่มีขายบ้านน่ะ
257 ติครับ อันอยู่บ้านใดครับ
ทางหมดทางก่อนแต่ละเอียดทางฝากบ้านนั่นไป
ก็
ก็จะฝันได้เหรอ ได้ยังไง
อันงวดนี้ปู่อันให้สองตัว แล้วก็บนเด้ ปู่เลขบนเด้
โอ้ย บ่ได้ มันให้ซ้ำนั่นหนึ่งไง มันบอกซ้ำนั่นหนึ่งนี่
เลขอันให้แต่เลขล่างติครับ
ได้แต่เลขล่าง ยังบ่ได้บนนะ
โอ้ บนยังบ่ได้เห็นบ่ครับ
บ่ได้อยู่เที่ย มีแต่ล่าง
ครับ
เอามื้อแลง มื้อแลงแต่งขันนี่แล้วที่ห้อยพวงมาลัยอีก
ได้แต่เลขล่าง ได้แต่เลขล่างเนาะปู่เนาะ เลขบนยังบ่ได้เนาะครับเนาะ
ยังบ่ทันได้เลย
โอ้ เลขบนยังบ่ได้ เดี๋ยวใกล้มื้อค่อย
ค่อยมาอีกเทื่อหนึ่ง
ค่อยมาอีกกันบ่ปู่ มื้อใกล้มื้อ
อันนี้วางไหนวันไหนนี่
ครับ เลขบน เลขบนนี่มื้อวันที่ 15 เนาะปู่เนาะ
รอบพุ่นจังมา
วันที่ 15 อันนี้เอาเลขล่างไปก่อนเนาะปู่เนาะ เอาเลขล่างไปเบิ่ง
ได้จังซี่ล่ะ
ครับ เอาเลขล่างไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้ก่อนเนาะปู่เนาะ ซื้อลอตเตอรี่ไว้ จะเป็นแนวทางเสี่ยงโชค เดี๋ยวลอตเตอรี่ ปู่ได้แล้วบ่ลอตเตอรี่ ซื้อไว้แล้วบ่
บ่ได้ซื้อหยัง
เขาบ่ได้มาบ่ครับ
บ่
ยังบ่มาบ่ แต่ว่าลอตเตอรี่มาเด้
มาแล้ว วันมาฮอด
แต่ว่างวดนี้เก้ามาบ่ปู่งวดนี้
เพิ่นว่า 66 แล้ว โอ้ย คือว่า 86 ก็ซั่น พอ 86 แล้วบัดขึ้นมาย่างขึ้นกุฏิแล้วว่า 89 มันสิมาอยู่บ่
มันนั่น เพราะว่า 6 กับ 9 มันตัวเดียวกันเนาะปู่เนาะ เพราะว่า 6 กับ 9 ตัวเดียวกัน
เสียดายขนาดบอกอันซุมเหมือนร้านไอ้กุจิกเอ้ย
อันนี้มันเป็นไปได้บ่ปู่นี่ อันคันเป็นอัน
เป็น 3
ครับ เป็น 63 ได้บ่ครับนี่
ได้คือกัน 8 กับ 3 มันตัวเดียวกันเลย
ครับ อันมาตัดเล่นกัน 63 36 ก็ได้เนาะปู่เนาะ
ได้ คือกันกับ 1 ก็สมมุติว่ามันบอก 17 แม่นบ่ล่ะ
ครับ
บอก 17 จังซี่ มาเลขออกตอง 7 จังซี่ มันก็ตัวเดียวกัน
ครับ 1 กับ 7 ตัวเดียวกัน เดี๋ยวเลขล่างเดี๋ยว อุ้ย ครับ
โอ้ บัดนี้ซาดอกไม้เจ้าของ
ดอกไม้ซาละปู่ เดี๋ยวเลขอันเลขบน เดี๋ยววันที่ 15 ค่อยมาเอาเนาะปู่เนาะ เดี๋ยวค่อยมาตามเลขเนาะปู่
มาหาเพิ่นได้
ครับ
ให้สามตัว เพิ่นว่างวดนี้ว่าสิให้สามตัว
ครับ เดี๋ยววันที่ 15 ค่อยมาตามเลขบนเนาะปู่เนาะ
มันได้ขอ มันได้แต่งอันนี้ใส่
ครับ
คันเพิ่น ถ้าเพิ่นสิให้ เพิ่นนั่งอยู่เพิ่นก็เว้าบ่เด้
ครับ คันเพิ่นสิให้เพิ่นก็บอกแล้วติครับ
เพิ่นนั่งอยู่ทางหัว เวลาใดก็ได้โลด คันเพิ่นสิให้ ว่าดอก 19 บ่กล้าบอกหลานไผ ย้านเขาถวายมาอยู่ คือว่าเขาถืกหลายๆ สิเขาถวายเอา 500 300 จังซี้นะ เพิ่นบ่มัก อ๋อ เพิ่นว่าคันสิเอาเทื่อเดียวก็ได้ แต่ว่าคันบาดนี้ อันเฮ็ดเพิ่นน่ะมา เพิ่นบ่เฮ็ดคืนจังซี้นะ เพิ่นล้อทุ่มๆ บ่บาดมันไปทางข้างจังซี้นะ
มันหลุยออกข้างติครับ
เออ หลุยเต็มหนึ่งเลย
ครับ
แต่เวลาเพิ่นเน้นเลย คือตะกี้นะ มันได้ถึงเวลาเพิ่นเลย
ครับ
เดี๋ยวห้อยลงไว้กัน
ครับ ครับ ครับ
เดี๋ยวทีแล้วก็แปะบ่าย 3 ไปเลย
อ๋อ ครับ
มาอีหยังเนี่ย มันได้แปลง
เดี๋ยวเข้าไปหาปู่นำกันเนาะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวปู่เขามีอันนั้นอยู่ มีสมุดอยู่
มันดอก 80 นะฮะ หงายหลังนี่เนาะ
ครับ ปู่เพิ่นบอกผมอยู่เลย เดี๋ยวเพิ่นฝันผมเพิ่นเว้าอันนั้นพอด ปู่ว่าบอกซื้อรถอัน 7080 ว่าซั่น ปู่นะ
ผู้ใด
ผมบ่จักชื่อ
นี่บ่ ผู้เนี่ยนี่
บ่ครับ อันที่เพิ่นมีไฟอยู่หูนี่นะครับ
โอ้ เดี๋ยวเสียง
เอาปู่ไปใส่ครับนี่
เอาไปมุมแก่ทั้งไปดูเขา
เอา เขาเจ้าเฮ็ดบุญบ่ครับ
เออ เด็กน้อยที่ถือนี่ว่าไง
ครับ โอ้ เขาเจ้าเฮ็ดบุญพร้อมบ่ครับ
เกี่ยวกระดูกเขาธาตุเขาเจ้าแล้ว
โอ้ เขาเจ้าแล้วแล้ว งานแล้วแล้ว
ได้แค่นี้
ได้หน่อยตัวเลยปู่ เอาอันนั้นให้ปู่ อันบนหรือล่างนี่
ย่านมันเป็นล่างละหลายกว่า
เป็นล่าง
ได้แค่นี้
เป็นล่างกันบ่ครับ
ได้แค่นี้เลย มันได้แค่นี้แหละ
โอ้ย เป็นล่างติครับ
ว่าที่เป็นล่างละหลายกว่า
แต่ว่าบวกไว้ก็ดีเนาะปู่เนาะ
แต่ว่าเพิ่น พอที่แรกเพิ่นให้ตัวนี้ตัวเดียว พอเลขออกปุ๊บ ได้เห็นงานในหมู่กกโพด โอ้ย 86 86 เป็น 6 บัดมาขึ้นกุฏิ โอ้ย 8 มัน 8 6 มัน 9 บ่ 8
9 กับ บ่ 9 กับ 6 มันตัวเดียวกันเนาะปู่เนาะ
เพิ่นเลยให้จังซี่ จำนี่ล่ะ
86 89 เป็นเลขล่างเนาะปู่นี่
บ้านล่างละหลายกว่า
ล่างเนาะปู่เนาะ
ได้ยามใดมีแต่ล่าง
เป็นล่างเนาะครับท่านผู้ชม ปู่ว่าเป็นเลขล่าง นี่เนาะครับ ปู่เขียนให้ 86 89 เนาะครับท่านผู้ชม เอาไปเป็นแนวทาง เสี่ยงโชคเบิ่งเนาะครับเนาะ
บน บัดออกมันออกล่างออก 19
งวดวันที่ 16 เมษายนเนาะครับเนาะ โอ้ ปู่สิไปนั่นเนาะ
ดูกระดาษนะ อัฐิเขาก่อน
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เพชรพารวยนะครับเด้อ ให้มีกำลังใจให้คลิปต่อๆ ไปเนาะครับเนาะ
มันได้แต่งของไหว้นะ
คลิปนี้สวัสดีครับ
มาห้อยพวงมาลัยเบิ่งเลย